วันนี้นะคะจันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมารับชมต้นหอมบั่วเลยนะคะ หลังจากที่ถอนต้นพันธุ์หอมบั่วเลยนะคะ หมดไปแล้วรุ่นหนึ่ง
ตอนนี้นะคะจันเจ้าก็กำลังปลูกใหม่
ตอนนี้ก็บางโซนก็ปลูกได้ประมาณ 1 เดือนกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะปลูกสลับรุ่นกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เองนะคะจันเจ้าก็จะมาแนะนำการทำให้ต้นหอมนะคะ
ค่ะ
แตกกอเร็วขึ้น การใส่ปุ๋ยนะคะ จันเจ้าจะใส่ทุก 15 วันนะคะ การลอกกาบหอมนะคะ จันเจ้าก็เริ่มลอกประมาณ 15 วันนะคะ จะช่วยให้นะคะต้นหอมนะคะ แตกกอเร็วขึ้น พอเราลอกกาบหอมนะคะ ต้นก็จะสวยงามเลยค่ะ การลอกกาบนะคะ เราจะลอกแค่ใบแก่นะคะ ที่อยู่ด้านล่างสุด หรือว่าใบเหลืองๆนะคะ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเป็นใบที่แก่จัดเหลืองนะคะ ก็คือให้สังเกตตรงใบล่างสุดค่ะ
ค่ะ
ใบล่างสุดนะคะ อาจจะยังเป็นสีเขียวอยู่ แต่ปลายใบนะคะ ก็ออกเหลืองๆแล้วเจ้าก็ทำการลอกกาบออกเลยค่ะ
จัน
หรือถ้าหากบางท่านสงสัยว่าทำไมต้องลอก
ค่ะ
ถ้าเราจะไม่ลอกกาบหอมได้ไหม
กาบ
เราจะทำให้เป็นธรรมชาติไปเลยสามารถทำได้นะคะ
ก็เลย
ไม่ต้องลอกกาบหอมก็ได้ หอมก็จะทยอยแตกกอตามธรรมชาตินะคะโดยที่ไม่มีการเร่ง
ได้ ค่ะ
ผลของการลอกกาบหอมอย่างหนึ่งก็คือต้นจะสวยค่ะ คือใบจะเขียวไม่มีใบเหลืองเลยใบจะตั้งตรงนะคะ
ค่ะ
จะไม่มีใบที่หักงอนั้นนะคะ
หัก
ก็คือเป็นใบที่แก่แล้ว ถ้าเราลอกออกนะคะ ก็จะทำให้ต้นสวยงาม
ในโซนนี้นะคะจันเจ้าก็ปลูกได้ประมาณ1เดือนแล้วค่ะก็เดี๋ยวก็จะทำการลอกกาบหอมนะคะ
ช่วงนี้ก็มีพี่ๆสนใจต้นหอมกันเยอะเลยค่ะ ก็ทักมาสอบถามจันเจ้าตลอดเลยค่ะ
คือ
ช่วงนี้นะคะ จันเจ้ายังไม่มีต้นพันธุ์ขายนะคะ รออีกประมาณเดือนมิถุนาค่ะ แต่ก็มีพี่ๆนะคะ ที่สนใจแล้วก็ทักมาจองไว้ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเก็บเกี่ยวถอนต้นพันธุ์นะคะ จันเจ้าก็จะจัดส่งให้เลย ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ต้นพันธุ์ก็จะรอนานนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์จะใช้เวลาปลูกประมาณ 2 เดือนค่ะ จันเจ้าจะเปิดรับออเดอร์อีกทีเดือนมิถุนายนนะคะ
ค่ะ
พี่ๆก็ค่อยทักมาสอบถามกันได้ ช่วงนี้นะคะ
ได้
ผักแพงมากฤดูร้อนกับฤดูฝนนะคะ ผักแพงมาก การปลูกไว้รับประทานเองอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เป็นการช่วยประหยัด
มาก
หรือท่านใดปลูกเพื่อสร้างอาชีพก็ยอดเยี่ยมมากเลย
นะคะ
พี่ที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถทักมาสอบถามเรียนรู้กันก่อนได้นะคะ